เชื่อกันว่าหลายๆคนก็คงเคยมองขึ้นไปยังท้องฟ้าแล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้าและบางทีก็เป็นสีขาวหรือแม้กระทั่งตอนเย็นก็เป็นสีส้มและเมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็มักจะมีคำถามเพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่าทำไมในจักรวาลของเราถึงเป็นสีดำ ทั้งๆที่บนโลกของเรานั้นสว่างสดใส จนเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ครับ ทำไมจักรวาลของเราถึงมืดมิด ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เราไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ ในจักรวาลของเรานั้นประกอบไปด้วยดาวต่างๆมากมาย มีทั้งดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง อย่างเช่นดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวเคราะห์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะโคจรรอบๆดาวฤกษ์อย่างเช่นโลก แล้วก็ดาวอังคาร แล้วก็ยังมีดาวเคราะห์น้อยแล้วก็ดาวเคราะห์แคระที่วนเวียนอยู่รอบๆ ถ้าเราจะยกตัวอย่างง่ายๆก็ดูจากระบบสุริยะของเราก็ได้ครับ แต่เพื่อนๆเคยตั้งข้อสงสัยกันหรือเปล่าครับ ว่าทำไมอยู่บนโลกของเราเรากลับมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน จากแสงที่ดวงอาทิตย์ส่องลงมา มองเห็นท้องฟ้าที่เป็นสีฟ้า และเราก็มองเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีส้ม แต่ทำไมภาพที่นาซาหรือองค์กรอวกาศต่างๆส่งมาให้เราดูจากดาวดวงอื่น อย่างเช่นดวงจันทร์ ท้องฟ้าในรูปและวิดีโอนั้นถึงเป็นสีดำ ทั้งๆที่มันก็ได้รับแสงอาทิตย์เหมือนกับโลก และภาพจากยานอวกาศที่ถ่ายกลับมายังโลก รอบๆโลกของเรานั้นก็เป็นสีดำเหมือนกัน มีเพียงสัตว์โลกหรือเปล่าที่สามารถมองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าได้ และสิ่งมีชีวิตบนดวงดาวอื่น เขามองเห็นท้องฟ้าของเขาเป็นสีอะไรกันแน่ ซึ่งถ้าอธิบายให้ง่ายๆที่สุดก็จะประมาณนี้ครับ โลกของเรามีชั้นบรรยากาศ มีอากาศ และก็ภายในนั้นก็มีโมเลกุลเล็กๆมากมายในอากาศ โมเลกุลของไอน้ำ ฝุ่นละออง หรือว่าแก๊สต่างๆที่วนเวียนอยู่ในบรรยากาศของเรา ซึ่งการทำงานของชั้นบรรยากาศก็จะคล้ายกับกระจก และเมื่อแสงของดวงอาทิตย์เดินทางมายังโลก ซึ่งลักษณะของมันก็จะเป็นเส้นตรง และเมื่อแสงของดวงอาทิตย์เดินทางเข้ามาใกล้ชั้นบรรยากาศ มันก็จะทำให้เกิดการกระเจิงของแสง ก็เหมือนกับยิงเลเซอร์ใส่กระจกนะครับ มันก็จะสะท้อนออกไปทางอื่นแทน ซึ่งโดยปกติแล้ว แสงที่มาจากดวงอาทิตย์นั้นจะเป็นสีขาว และภายในสีขาวนั้นก็จะประกอบด้วยสีต่างๆหลายๆสี เป็นเจ็ดสีเป็นสีรุ้งเลยครับ ม่วงคราม น้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ซึ่งแต่ละสีก็จะมีความยาวคลื่นที่แตกต่างกัน มีทั้งความยาวคลื่นที่มาก และความยาวคลื่นที่น้อย ซึ่งเมื่อแสงเดินทางมาเจอกับชั้นบรรยากาศของเรา ถ้าความยาวคลื่นแสงมีมากกว่าขนาดโมเลกุลในชั้นบรรยากาศ แสงนั้นก็จะสามารถผ่านไปได้ แต่ถ้ามีความยาวคลื่นที่น้อยกว่า โมเลกุลของแสงก็จะสะท้อนกลับไป แสงที่อยู่ในแสงสีขาวที่มีความยาวคลื่นน้อยกว่าโมเลกุล นั้นก็คือสีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน จึงทำให้แสงของสีเหล่านี้สะท้อนกลับ และเกิดการกระเจิงไปยังท้องฟ้า ทำให้เรามองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้านั่นเองครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วแสงสีอื่นไปไหน ก็แสงสีส้ม สีเหลือง และก็สีแดงนั้นมีความยาวคลื่นที่มากกว่าโมเลกุลในอากาศ ทำให้สามารถผ่านเข้ามาได้ และเข้ามาอยู่ในชั้นบรรยากาศด้านล่างใกล้กับพื้นโลก จะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นแสงสีส้มที่เส้นขอบฟ้าในช่วงเย็น เพราะว่าตอนนั้นดวงอาทิตย์กำลังทำมุมลาดกับพื้นโลก บวกกับอุณหภูมิช่วงนั้นมีความอุ่นขึ้น ทำให้โมเลกุลอากาศเกิดการยกตัวจึงทำให้สีส้ม สีแดงและสีเหลืองนั้นสามารถผ่านเข้ามาได้ และทำให้เกิดการกระเจิงจนเราเห็นท้องฟ้าเป็นสีส้มในทุกๆเย็น จากที่ผมได้อธิบายไปซึ่งมันก็ฟังดูจะซับซ้อนสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆสังเกตหรือยังครับว่า สิ่งที่ทำให้เรามองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าหรือสีส้มในตอนเย็นนั้นก็เป็นเพราะการที่แสงเกิดการสะท้อนกลับและเกิดการกระเจิงเมื่อมันเจอกับโมเลกุลของอากาศ ใช่แล้วครับอากาศ โลกเรานั้นมีอากาศ ซึ่งประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆมากมายที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา แต่กลับกันครับ ในอวกาศนั้นไม่มีอากาศ ซึ่งถึงจะมีอยู่ก็มีเบาบางมาก ตั้งแต่เรามีการสำรวจจักรวาลมาเราก็ยังไม่พบเลยว่าดาวดวงไหนจะมีลักษณะบรรยากาศคล้ายคลึงกับโลก ก็จะพบก็จะเพียงดาวอังคาร ซึ่งก็ยังไงก็ ก็ยังไม่มีอากาศเพียงพอที่จะให้มนุษย์อย่างพวกเราหายใจได้อยู่ดีครับ ดังนั้นความพิเศษของโลกเราก็คือมีอากาศที่เต็มไปด้วยโมเลกุลของแก๊ส ซึ่งโมเลกุลเหล่านี้เองนะครับทำให้แสงของดวงอาทิตย์นั้นเกิดการกระเจิง และสะท้อนกลับเป็นสีต่างๆ อย่างที่ได้อธิบายไป เพื่อนๆลองไปดูภาพบนดาวอังคารดูนะครับ ภาพที่ได้จากดาวอังคารจากยานสำรวจต่างๆ ที่ถ่ายภาพแล้วก็ส่งมายังโลกนั้น สังเกตได้ว่าบนดาวอังคารนั้น ท้องฟ้าไม่ถึงกับเป็นสีดำ เหมือนกับภาพที่อยู่บนดวงจันทร์ แต่ภาพบนดาวอังคารนั้นท้องฟ้าจะเป็นสีส้ม ซึ่งมันก็เป็นเพราะชั้นบรรยากาศของดาวอังคารนั้น มีโมเลกุลแก๊สที่แตกต่างจากโลกของเรา เลยทำให้การกระเจิงของแสงนั้นไม่เหมือนกับโลกของเรา แต่ก็ยังไม่ถือว่าแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับ หากเปรียบเทียบกับดวงจันทร์ ซึ่งถ้าดูภาพจากยานอพอลโล สิบเอ็ด ที่มนุษย์ส่งขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์นั้นจะเห็นได้ว่าท้องฟ้าของดวงจันทร์นั้นมืดสนิทเป็นสีดำ ทั้งๆที่ดวงจันทร์นั้นเองก็ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เหมือนกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงจันทร์นั้นไม่มีชั้นบรรยากาศที่จะทำให้แสงที่ตกกระทบนั้นเกิดการกระเจิง ซึ่งก็เป็นหลักการเดียวกันกับอวกาศนะครับ ที่ไม่มีอากาศ มีเพียงอะตอมของไฮโดรเจนเล็กๆ ทำให้แสงไม่สามารถกระเจิงได้ เราก็เลยเห็นอวกาศนั้นเป็นสีดำสุดลูกหูลูกตา นั่นแหละครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมจักรวาลของเราถึงเป็นสีดำ แล้วก็ท้องฟ้าของเราทำไมถึงเป็นสีฟ้า แล้วก็ทำไมถึงเป็นสีส้มในตอนเย็น ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ